เออ เอ๊ะ ว่าเพิ่งเขี่ยไปทีเองนะ เขี่ยได้ห้าทีเอง นะ ไม่เอ็กก็ประหลาดแล้วแหละ อืม อืม โอ้ย
なんじゃ、な、やめろ。わしをどうするつもりじゃ。
อุ้ย ไม่ตลกตูดเม่น แมวลอปิ้ง
ううん。俺が俺に出会うなんてな。
そうか、そういうことか。
うん、きっとそうだよ。
二人の僕たち。
過去の敵や場所、つまり
僕たちは時間を旅しているんだよ。
うん、どうしてこんなことが？
エッグマンをさらっていったあのでかいやつに関係がありそうだね。
君らの仲間を連れ去ったやつと同じみたいだね。あ、僕たちのか。頭がこんがらがっちゃうよ。
<laughs> お、噂をすれば。
消えちゃった。
よし、急いであいつを見つけないとな。
อืม พอดีว่าเปิดกันดั้มทิ้งไว้อยู่มันก็เลยเพลงไม่เล่นเลยทีเดียว <laughs> ขณะนี้เวลาสิบโมงนะคะ สิบโมงเช้า <laughs> มานั่งอัดเล่นต่อนะคะ Now loading อย่ามัวชักช้าใหญ่เลยเลยเลย ฮะ โอ้โห อ่ะฮะ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ยืนเล่น ค่ะ เจอเจอ <laughs> เลิกนานจังเลยนะ ช่างมันเถอะ ด่านนี้มัน นิดนึงนิดนึง ไอ้ยะ เฮ้ย เกือบ โอ้ยไปไหนแล้วนี่ โอ้ อ่า เนี่ยเหรอ
三角ボタンでライトダッシュができるチャオ。
โอ้โห
ラランダリングに沿って素早く移動できるチャオ。
แอะ โอ้ ยูฮูป่า แอะเกือบ แอะไม่ขึ้น เฮ้ยสามเหลี่ยม โอ้ย เอ๊ะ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 ลืม แง่ อ้าว เลิก
走っていって敵の方をよく見て、絡みの柱にぶつからないように避けるんだ。
เอ้ยมีสีแดงด้วยแวบโอ้โหย อ้าวเฮ้ยไม่ใช่อ๋อนี่ไงใช่ ว่าแต่ ทำไมไม่มันเลี้ยวเก่งจังนะ เฮ้ยไปไหนละเซตจิ้นโอ้โห เออเออเออ คุปปะดาโค ก็ต้องแง่ อย่าพึ่งนะรู้สึกตรงนี้จะคุ้นๆ
แสชวนแสไปวัดหลวงพ่อโสภา
เอ๊ะ เอ๊ะแล้วตรงนั้นมันอะไรอ่ะ อ๋อเข้าไม่ได้แล้วยังจะล่อนอีกนะ โอ้ ได้ข่าวบูทหมดพอดี อ้า
น่ารักตลาด
เลย เย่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 ดาโค
เพราะว่าเขาจะมีอะไรอ่ะ
นี่
อ่าหลวงพ่อโสธรก็จะขายวันนี้วันแรกอ่ะ อ่ารุ่นขึ้นพระพระรุ่นขึ้นจากเชิญอัญเชิญขึ้นจากน้ำอะไรก็ไม่รู้
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าคนเสียงคุณแม่เข้ากล้อง
อยากไปดูไง ค่ะค่ะ
เลย ขอเปลี่ยนดีกว่าแหม่แหม่แหม่ เป็นคลาสสิกตอนนี้อีกแล้ว เลย เดี๋ยวดูความงี่เง่าของการเล่น ไอ้ยะ เอ๊ะ เอ๊ะตายเลยโอ้โหอะไร โอ้โหเริ่มมาก็ตายเลยทีเดียวเซตติน ไปแล้วแล้วไปไปไป นี่นี่ โอ้ยเอากำไรคืนบนนี้ เลย แอ โดดโดด ออกทางนี้อ่ะเอ๊ะ ไปไหน เออ อ๋อ อืมกะกี้เกือบโดนหนัก เนี่ย พี่ตาย เอ้ยแล้วทำไมถึงเอ๊ะมันไง อ่ะอ่ะอ๋อ กล้องมันเพี้ยนเพี้ยนนิดนึง อ่ะ อ้าไม่หลอน เออใช่มันเพี้ยนจริงๆอะไร โป๊ะ ระยะ เฮ้ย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 ไม่สวยละ เฮ้ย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 อ้ายหล่นไปไหน หล่นไปไหนเลย อืม โดด โดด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 อายะ อายะ โดดเอ๊บโอ้โหเกือบไปแล้ว เอ๊ะขอเคาะระฆัง โดดยัง อี โอ้ มาไหนนี่ อ้า อ๋อ ก็ต้อง โอ้โหถึงพอดีได้ผ่าน อีอย่าวังหล่น อีหล่นอีกอายะหล่น อ่าถ้าจำไม่ผิดมันจะมีอะไรที่ หล่นเรื่อยๆอ่า ยังไงเนี่ยพี่โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่ รู้สึกมัวมัวสับสนยังไงไม่รู้ ไอ้ยะไอ้ยะ แน่อย่าหล่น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 โอ้พอดีเลย โกแล้ว ได้ A หรือ B โอ้โหเมื่อกี้ที่เริ่มมาก็ตายเลยออกไปแล้วแหละ โอ้โหเสียดายนั่นไงโอ้ย เมื่อกี้ไม่น่าเริ่มมาตายเลยขอเริ่มใหม่ได้ไหม โอ้โหเซ็งกับเซ็งจริงมาก